5 ข้อต่อไปนี้นะคะ ถ้าคุณแม่ตั้งครรภ์อยู่แล้วมีภาวะ 5 ข้อต่อไปนี้ ต้องงดมีเพศสัมพันธ์ก่อน มีอะไรบ้างก่อนจะฟังคำตอบกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้พยาบาลกุ้งแล้วมาฟังกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์อยู่นะคะแล้วไม่มีอาการผิดปกติอะไรเลยในขณะตั้งครรภ์นะคะ ก็สามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้นะคะ แต่ก็จะมีคุณแม่กลุ่มหนึ่งนะคะ ที่มี 5 ข้อต่อไปนี้อาจจะต้องงดมีเพศสัมพันธ์ไปก่อนนะคะ มีอะไรบ้างมาฟังกันเลยค่ะ ข้อที่1นะคะคือในท้องก่อนๆคุณแม่มีประวัติแท้งคุกคาม มีเลือดออกกระปิดกระปอยตลอดการตั้งครรภ์หรือว่าท้องก่อนมีประวัติคลอดก่อนกำหนดเนี่ยอันนี้อาจจะต้องงดมีเพศสัมพันธ์ในท้องนี้ไปก่อนนะคะ ข้อ 2 ถ้าเกิดคุณแม่ที่ท้องนี้อยู่นะคะ แล้วมีภาวะเลือดออกขณะตั้งครรภ์เรื่อยๆนะคะ หรือมีภาวะแท้งคุกคามอยู่อันเนี้ยต้องงดมีเพศสัมพันธ์ไปก่อนนะคะ ข้อ 3 ถ้าเกิดคุณหมออัลตราซาวด์ไปแล้วพบว่าคุณแม่มีภาวะรกเกาะต่ำอันเนี้ยก็อาจจะต้องงดมีเพศสัมพันธ์ไปก่อน เพราะว่าจะกระตุ้นทำให้เกิดเลือดออกในขณะตั้งครรภ์ได้ค่ะ ข้อ 4 นะคะ ถ้าท้องนี้คุณแม่มีการได้รับยายับยั้งคลอดไว้ คือมีท้องปั้นแข็งใช่ไหมคะ ไปโรงพยาบาลเขาให้ยายับยั้งคลอด แล้วกลับมาก็ได้ยาทานมา อันนี้อาจจะต้องงดมีเพศสัมพันธ์ไปก่อนนะคะ เพราะว่าจะกระตุ้นให้คลอดก่อนกำหนดได้ค่ะ ข้อ 5 นะคะ นี่เกี่ยวกับคุณพ่อเลยนะคะ ถ้าคุณพ่อมีภาวะโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ อย่างเช่นหนองในอะไรเงี้ย ก็ต้องอาจงดมีเพศสัมพันธ์ไปก่อนนะคะ เพราะโรคพวกนี้จะติดต่อมาสู่คุณแม่ได้ค่ะ